สวัสดีครับ มาพบกันใน หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะครับ ในรายวิชางานวัดละเอียดช่างยนต์นะครับ ซึ่งในหน่วยนี้เราจะมาเรียนรู้ในส่วนของ ไมโครมิเตอร์ปากวัดใน แบบคาลิเปอร์นะครับ ซึ่งในหน่วยที่แล้วเราก็เรียนในส่วนของ ไมโครมิเตอร์ ปากวัดนอกนะครับ มาดูกันว่ามันจะมี ลักษณะความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของสาระการเรียนรู้นะครับในหน่วยนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ ส่วนประกอบของ ไมโครมิเตอร์ปากวัดในแบบคาลิเปอร์ 2. การปรับความเที่ยงตรงของไมโครมิเตอร์ ปากวัดใน แบบคาลิเปอร์นะครับ 3. วิธีการใช้งานไมโครมิเตอร์ปากวัดในแบบคาลิเปอร์ในการวัดชิ้นงาน 4. การปรับตำแหน่งของไมโครมิเตอร์ปากวัดในแบบคาลิเปอร์เข้ากับชิ้นงาน 5. การอ่านค่าไมโครมิเตอร์ปากวัดในแบบคาลิเปอร์ 6. ข้อควรระวังในการใช้ ไมโครมิเตอร์ ปากวัดในแบบคาลิเปอร์ และก็ 7 นะครับ การบำรุงรักษา ไมโครมิเตอร์ปากวัดในแบบคาลิเปอร์ มาดู ส่วนประกอบของไมโครมิเตอร์นะครับ แบบ ปากวัดในนะครับ แบบคาลิเปอร์มีอะไรบ้างนะครับ ส่วนที่1นะครับ ก็คือตัว ปากวัดนะครับ เราใช้วัดรูในนะครับ จะใช้วัดรูในนะครับ ก็จะมีสกรูล็อก ครับสำหรับ เวลาเราปรับ วัดชิ้นงานแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะอ่านค่าก็ล็อกไว้นะครับ เพื่อไม่เกิดการ เคลื่อนที่นะครับ การอ่านค่าจะได้ มีความคลาดเคลื่อนที่น้อยที่สุด นะครับ ก็จะมี สเกลหลัก สเกลหลักคือด้านบน นะครับตัวเลขด้านบน สเกลหลักด้านล่าง นะครับ ก็จะมีความละเอียด ต่างกันนะครับ ก็จะอธิบาย ให้ฟังอีกทีนึงนะครับ เส้นอ้างอิงนะครับ เส้นอ้างอิงคือเส้นตรงกลางตรงนี้ ปลอกเลื่อนนะครับ หัวหมุนกระทบ ก็หลักๆแล้วก็จะมี ชิ้นส่วนนะครับ ส่วนประกอบที่คล้ายๆกัน กับไมโครมิเตอร์ ปากวัดนอกนะครับ การปรับความเที่ยงตรงของไมโครมิเตอร์แบบ ปากวัดในนะครับแบบคาลิเปอร์นะครับ ก็จะมีวงแหวนมาตรฐานนะครับก็คือ เขาจะกำหนดค่ามาตรฐานมาไว้แล้วนะครับแล้วเราก็ หมุนปรับ นะครับให้มัน ชนกับ รูในนะครับแล้วก็อ่านค่า ว่า มันอยู่ในค่ามาตรฐานเดิมไหม นะครับ การตรวจสอบ แบบที่1นะครับ ตรวจสอบด้วยวงแหวนมาตรฐาน2นะครับตรวจสอบด้วยไมโครมิเตอร์ วัดนอกนะครับไมโครมิเตอร์ปากวัดนอกก็เอามา ตั้งค่านะครับตั้งค่าปรับตั้งค่า แล้วก็ใช้ไมโครมิเตอร์ปากวัดนอกเนี่ย มาวัดดู นะครับว่าค่า มันตรงตาม ค่ามาตรฐานหรือว่าค่าที่เราอ่านมันเท่ากันไหมนะครับนี่คือการตรวจสอบ3นะครับวิธีการใช้งานไมโครมิเตอร์แบบปากวัดใน ครับในการวัดชิ้นงานนะครับก็คือ ขั้นที่1นะครับคือเราต้องทำความสะอาด ตัวปากวัดของเครื่องมือแล้วก็วัด ตัวชิ้นงานด้วยครับต้องทำความสะอาด เพื่อไม่ให้เกิดการคลาดเคลื่อน ชิ้นงานจะมีความสกปรก นะครับค่าอาจจะคลาดเคลื่อนได้ 2. ปรับปลอกเลื่อนจนปากวัด แคบกว่าความกว้างของชิ้นงานเล็กน้อยนะครับ ก็คือให้มันเล็กกว่าชิ้นงานที่เราจะสวมเข้าไปนะครับ จากนั้นขั้นที่3ก็คือค่อยๆปรับ ตัว ปากวัดของไมโครมิเตอร์วัดในเนี่ย ปรับให้เข้าหาชิ้นงานนะครับ หมุนตัวปลอกเลื่อน ตามเข็มนาฬิกานะครับตามเข็มนาฬิกาจนกว่าจะสัมผัสชิ้นงานพอมันสัมผัสชิ้นงานนะครับเราไม่ต้องหมุนให้มัน แรงนะครับแค่มันสัมผัสชิ้นงานแตะชิ้นงานขอบชิ้นงานแล้วก็พอจากนั้นก็ หมุนหัวกระทบนะครับ ดัง ประมาณ3คลิกนะครับ 2-3 คลิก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  จากนั้นก็ ล็อกนะครับ เมื่อมันได้ขนาดแล้วก็ล็อก แล้วก็ อ่านชิ้นงานนะครับ จากนั้นหลังจากอ่านเสร็จก็ คลายล็อกหมุนปรับ นะครับก็เอา ไมโครมิเตอร์ออกมาได้ 4นะครับการปรับตำแหน่งของไมโครมิเตอร์ ปากวัดในนะครับในการ วัดกับชิ้นงานนะครับก็คือเราต้อง วางตำแหน่งนะครับในการปรับตั้งเนี่ย ในการวัด กับชิ้นงานให้ได้ตามแนวแกนนะครับ แล้วก็ให้เส้นผ่าศูนย์กลางของชิ้นงานอยู่ในทรงกลมนะครับลักษณะทรงกลม ถ้าเราไม่แน่ใจว่าการจัดตั้งการวัดของเราเนี่ยมันได้องศาได้มุมไหมก็ ให้ใช้เครื่องมือตัวอื่นวัด เพื่อเปรียบเทียบกัน นะครับ อย่างตัวนี้นะครับมันตั้งฉากครับก็ให้มันตั้งฉากกับการวัดแล้วก็ถ้ามันไม่ตั้งฉากก็ต้องหามุม วัดที่มันได้ระนาบเดียวกัน นะครับ การอ่านค่าของไมโครมิเตอร์ปากวัดใน นะครับ ไมโครมิเตอร์ปากวัดใน นะครับก็จะมีสเกล เหมือนกัน นะครับกับไมโครมิเตอร์ปากวัดนอกแต่จะมีทิศทางที่ต่างกันนะครับถ้าเราจำได้ตัวไมโครมิเตอร์วัดนอกเนี่ย ศูนย์จะอยู่ด้าน ซ้ายมือ นะครับ ศูนย์อยู่ด้านซ้ายมือก็ไล่เรียงไปเรื่อยๆ ส่วนไมโครมิเตอร์ปากวัดใน ศูนย์จะอยู่ขวามือนะครับที่แตกต่างกันเพราะว่าเวลาที่เราหมุนปรับเนี่ย ตัวหนึ่ง จะถอยหลัง ถ้าเป็นปากวัดในคือมันจะเลื่อนมานะครับขยายปากจะขยายขึ้น นะปากขยายขึ้นเพื่อให้มันไปสัมผัสกับชิ้นงานในรูในนะครับ วิธีการอ่านก็เหมือนกันนะครับ การปรับปลอกเลื่อนนะครับตามเข็มนาฬิกาก็จะเพิ่มขนาด ถ้าเราหมุนทวนเข็มขนาดก็จะลดลง วิธีการอ่านเหมือนกันนะครับวิธีการ อ่านค่าก็ต้อง ให้มันตั้งฉากกับแนวสายตานะครับเพื่อเล็งมาที่ เส้นหลัก นะเส้นอ้างอิงหลัก การอ่านค่านะครับตัว ไมโครมิเตอร์ ปากวัดในนะครับค่าความละเอียดที่ 0.01 มิลลิเมตรนะครับ 0.01 ก็คือ ด้านปลอกเลื่อนนะครับขีดละ 0.01 นะ จากรูปนะครับตัวนี้จะเป็น ไมโครมิเตอร์ขนาด 5 ถึง 30 มิลลิเมตรนะครับ ค่าขนาดมาตราส่วนจะเริ่มที่ 5 มิลลิเมตรนะครับเราดูจากตรงนี้ นะครับเพราะว่าแต่ละขนาดจะไม่เท่ากัน นะไมโครจะไม่เท่ากันต้องดูที่ขนาดกำหนด เริ่มต้นที่ 5 นะครับเพราะว่า มันเริ่มที่ 0 25 เหมือนกับไมโครมิเตอร์ วัดนอกไม่ได้นะครับเพราะ ระยะตรงนี้มันกว้างนะครับก็เริ่มที่ 5 มิลลิเมตร นะครับ นะ ขีดด้านบน นะครับ ขีดด้านบนตามมาตราส่วนด้านบนจะมีขีดมีค่า ช่องละหรือขีดละ1นะครับ1มิลลิเมตร นะครับ1ขีด นะครับ1ขีด แล้วก็จะมีขีดที่ นะครับ1ขีด แล้วก็มีเลขกำกับนะครับ เลขกำกับ มีเลขกำกับทุก10มิลลิเมตร นะครับ มีเลขกำกับทุก10มิลลิเมตร ส่วนขีดด้านล่างนะครับ ขีดด้านล่างจะมีค่าที่ 0.5 มิลลิเมตรหรือ 0.50 นะครับ 0.5 มิลลิเมตร ด้านข้างก็อย่างที่ บอกไปข้างต้นนะครับก็คือ 0.01 มิลลิเมตร ตัวอย่างนะครับอย่างเช่น ขีดนี้ นะครับขีดนี้ กับตัวนี้ ถ้าเราหมุนปรับนะครับ แล้วขอบมันมาตรงกับ ลักษณะเลขตัวนี้ ก็คือ 6.5 นะครับ 6.5 ถ้าตรงกับขีดเลข5ก็เป็นจุด55 6.55เรามาดู ตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นขนาด 5 มิลลิเมตร ถึง 30 มิลลิเมตรนะครับอันนี้เป็นเส้นอ้างอิง ปลอกเลื่อน นะครับสเกลหลักตัวบนสเกลหลักตัวล่าง ขีด นะครับขีด แต่ละขีด ตัวนี้ 0.04 มิลลิเมตรนะครับ มันไม่ถึง5ไม่ถึง5นะครับเพราะขีดหนึ่งเท่ากับ 0.01 ถ้าเป็นตัวนี้นะครับหมายความว่า เส้นไหนมันตรง เส้นหลัก อ้างอิงหลักนะครับ เราก็อ่านค่าตัวนั้นสมมติว่าเส้นตัวนี้มันมาตรงกับ เส้นอ้างอิงหลักแทนเลข0นะครับเมื่อเราหมุน นะก็จะมีค่าเท่ากับ 0.46 นะครับเพราะมันเลย 45 มา ครับแต่ถ้ายังไม่ถึง45 ก็จะเป็นตัวนี้สมมติว่า ตัวนี้นะครับก็เป็น 0.43 ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องให้มาตรงกับเส้นอ้างอิง ข้อควรระวังในการใช้ไมโครมิเตอร์ปากวัดในนะครับ ตัวที่เป็นแบบคาลิเปอร์ก็ เหมือนกันนะครับกับเครื่องมือประเภทอื่นนะครับในการวัดละเอียดก็คือห้ามใช้ไมโครมิเตอร์ ปากวัดในนะครับวัดชิ้นงานที่มีความหยาบ พอผิวสัมผัสอาจสึกหรอนะครับ ก่อนนำไมโครมิเตอร์ปากวัดใน ออกจากชิ้นงานก็ต้อง ปรับปาก นะครับคือปลดล็อกก่อนนะครับปลด คลายน็อตล็อกก่อนแล้วก็ปรับให้มันเล็กลงกว่าชิ้นงานนะครับแล้วก็ถอดออก 3 ห้ามนำไมโครมิเตอร์ปากวัดในแบบคาลิเปอร์นะครับไป เป็นเครื่องมือในการตรวจสอบ ขนาดของชิ้นงาน ตัวนี้นะครับ น่าจะเป็น ไปวัด ที่เป็นผิดลักษณะนะครับผิดลักษณะของชิ้นงานอย่างเช่นไปเอาปากวัดในไปวัดปากวัดนอกแบบนี้ นะครับไม่ได้ 4 ให้อ่านค่าขณะที่ ปากวัดยังสัมผัสกับชิ้นงานอยู่ นะครับนะถ้าไม่สามารถ อ่านได้ก็ ใช้ปุ่มล็อกแล้วก็ค่อยๆถอดนะครับแต่ว่า จะให้ดีก็คือมันต้องให้สัมผัสกับชิ้นงานนะ เพราะว่าถ้าเราล็อกแล้วดึงออกมามันเกิดการเสียดสีก็ทำให้เครื่องมือเกิดการเสียหายได้ 5. การวัดชิ้นงาน ในแนวแกนวัดหลายๆ ครั้ง เพื่อเปรียบเทียบหาความถูกต้อง 7. การบำรุงรักษาไมโครมิเตอร์ปากวัดในนะครับก็ ควรเก็บรักษา แยกออกจากเครื่องมือชนิดอื่นนะครับเพื่อป้องกันความเสียหายนะครับ อย่างในรูปเนี่ยก็จะเป็น ปากวัดในแบบดิจิตอลนะครับทุกวันนี้ก็หาซื้อได้ง่ายราคาถูกลงนะครับก็จะง่ายสำหรับผู้ที่ใช้นะครับก็คือ เราปรับวัดแล้วตัวเลขดิจิตอลมันขึ้นมาเลย นะครับก็จะอ่านค่าได้ง่าย 2. ควรทำการหล่อลื่นชโลม สารกันสนิม ก่อนเก็บเข้ากล่อง 3. ทำความสะอาดผิวสัมผัสของ ปากวัดทุกครั้ง ทั้งก่อนและหลังการใช้งานนะครับ 4. ใช้หัวหมุนกระทบทุกครั้งที่ปากวัดสัมผัสชิ้นงานนะครับพอมันสัมผัส ไม่ต้องไปบีบอัดให้มันแน่นนะครับพอมันสัมผัสก็พอแล้วก็หมุน หัวกระทบนะครับ 2-3 ครั้ง 5. วางไมโครมิเตอร์ปากวัดในแบบคาลิเปอร์ในกล่องไม้ หรือบนผ้านุ่มนะครับกล่องไม้ก็ต้องมี ฟองน้ำมาซับด้วยนะครับ สำหรับตัวอย่างแล้วก็แบบทดสอบนะครับก็ให้เราสแกนทำแบบทดสอบออนไลน์ นะครับแล้วจัด เสร็จแล้วก็ส่ง มาให้ครูนะครับดูในทางไลน์ นะครับหรือว่ามีข้อสงสัยรายละเอียดเพิ่มเติม แบบทดสอบก็จะมีใน แบบทดสอบจะมีในหนังสือนะครับถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ในส่วนของหน่วยที่ 6 นี้ครูก็ขอ จบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ